ครับก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์เอกสารเว็บเพจไว้เนาะ มันต้องขึ้นครับของครูใส่ไปแล้วของครูมีของเดิมแต่ครูเอาของเดิมเปลี่ยนชื่อแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไป ใส่ไปยังครับ อ่านักเรียนตำแหน่งที่อยู่นักเรียนก็จะไม่เหมือนครูโอเคไหมครูไม่ได้ตั้งที่อยู่เหมือนของนักเรียนครูตั้งอีกแบบหนึ่ง โอเคยัง โอเคไหมครับ อืม source file
ที่ไหนมันที่ไหน
สามสองอ่ะ
อยู่ไหน กูหาโฟลเดอร์ตัวเองไม่เจอ
แล้วทำไมไม่มีอ่ะ
โฟลเดอร์กูหาย
ไอพีเปล่า
โอ้ ไม่เห็นมีเลย
อ่าเสร็จแล้วนะ เราจะเรียกใช้ที่โปรแกรมอย่างไรนะครับเมื่อกี้เราเอาเอ่อไฟล์ที่เป็นอะไรครับ ไฟล์ที่เป็นตัวอะไรนะ ซี เอส เอส และ เจ เอส ใส่ในโฟลเดอร์ของเราแล้วถูกไหมครับโฟลเดอร์เราใช้งานเราเขียนเว็บไว้นะครับเสร็จแล้วเราจะเรียกใช้ใน Dreamweaver ทำยังไงนักเรียนไฟล์และ new มาก่อน new ไฟล์มาใหม่นะครับอ่ะ ซี เอส ปุ๊บตัวนี้มันยังคงค้างของเดิมอยู่ใช่ไหม กดคลิกแล้วกดลบทิ้งครับ อ่าลบทิ้งครับใช่ลบทิ้งปุ๊บอย่างนี้ไม่เอา <laughs> ครับผมอ่ะเราจะเรียกของใหม่มาจริงๆของใหม่จะต้องเรียกอยู่ประมาณ สองสาม ไฟล์นะครับอยากรู้ดูตัวอย่างที่เขาเรียกมาใช้นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการเรียกจากเว็บแต่เราเอาไฟล์มาอยู่ที่เครื่องแล้วเราจะเรียกจากเครื่องก็ได้นะครับไฟล์ที่หนึ่งที่เราต้องใช้คือ bootstrap dot min dot css นะครับซึ่งจะอยู่ในโฟลเดอร์ css ไฟล์ที่สองที่ต้องใช้คือ bootstrap dot bundle dot min dot js ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ js นะครับและก็บางครั้งจะเป็นต้องเรียกไฟล์ที่สามด้วยครับชื่อว่า popper dot min dot js นะครับซึ่งในนี้มันอยู่ในโฟลเดอร์ umd อ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าในโฟลเดอร์ของ js เราจะมีไฟล์นี้ไหมนะครับเพราะว่าบางตัวต้องใช้ตัว popper มาใช้นะครับอ่ะโอเคนะพร้อมนะ ครับถ้าเพื่อความสะดวกรวดเร็วตรงนี้มันมีตัวคัดลอกอยู่นะครับนักเรียนก็สามารถคัดลอกเอาไปใช้ได้ นะครับหรือเรียนไม่คัดลอกก็ได้ถ้ามีความเข้าใจก็เรียกใช้ได้ตัวเองได้อ่ะเอาไปแบบดีคัดลอกดีกว่าคัดลอกไป copy ไปนะครับแต่อันนี้เป็นแบบการเรียกอยู่บนเว็บข้อสังเกตคือเป็น เอช ที ที พี เนาะผ่านโปรโตคอลอันนี้เรียกอยู่บนเว็บแต่เราจะไปเรียกที่ใช้ที่เว็บเราก็คัดลอกไปอันนี้นักเรียนไม่ต้องทำอะไรนะครับอ่าตอนนี้นักเรียนก็เคลียร์ไปเลยนะครับเคลียร์ไปเลย เปลี่ยนนิ้วมาใหม่หนึ่งอันนะครับเสร็จแล้วไปที่โค้ดโค้ดยัง โค้ดนะครับอ่านักเรียนก็ นักเรียนก็ ไป เอา cursor วางไว้ก่อนหน้าตรงจุดคำว่า slash slash head ใช่ไหมครับเสร็จแล้วให้ทำการวางคำสั่งที่คัดลอกสองบรรทัดเมื่อกี้ลงไป ปึ้งวางแล้วนะครับ วางยัง วางแล้ว วางยังครับ
จานจะขอจานเยอะจังอ่ะ
ครับอ่าตอนนี้ครับนักเรียนไอ้ส่วนที่เราเอาเข้ามาเนี่ยอันนี้มันเรียกจากเว็บสมมติเราจะเรียกจากเครื่องเราเราจะไม่เรียกจากเว็บนะครับนักเรียนลบออกเหลือจนถึง ซี เอส เอส ครับอันนี้ลบออกไปเหลือแค่ ซี เอส เอส เพราะโฟลเดอร์ ซี เอส เอส เราจะมีนะครับ แล้วก็ไอ้ด้านหลังเนี่ยอะไรนะ integrity integrity อ่า integrity จนถึงอะไรเนี่ย cross อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ไม่ใช้ครับลบออก ใช่ครับเนี่ยลบออกไปเลย อันนี้มันเรียกบนเว็บใช้แบบบนเว็บต้องทำแบบนี้แต่ถ้าใช้ที่เครื่องเราไม่ต้องครับเหลือแค่นี้พอได้ไหมครับ อ่าเหลือสั้นๆแค่นี้เองจริงๆพิมพ์เอาได้ไหม พิมพ์เอาก็ได้นะครับลิงก์อ่า ต่อมาครับสคริปต์ อ่าโอเคครับส่วนสคริปต์สคริปต์เนี่ยมันจะต้องวางอยู่ก่อนหน้าของเอ่อ slash body นักเรียนคลิกขวาตัดมาครับ คัดแล้วนะครับตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วนะ กลับไปที่ก่อนหน้า slash body ก่อนหน้า slash body อย่างวันที่สองแล้ว cursor วาง ครับคลิกขวาวางลงไป paste วางยัง วางแล้วจะเริ่มลบแล้วนะ ครับอะไรที่อยู่หน้าก่อนหน้า เจ เอส ลบทิ้งจนถึงอะไรครับเครื่องหมาย double quote เราทิ้งไปครับ เหลือแค่นี้ อะไรที่อยู่หลัง double quote ของ .js ก็ ลบทิ้งจนถึงตัวคำสั่งปิดแท็ก ครับตัวเครื่องหมายมากกว่าลบทิ้งไป เหลือแค่นี้ โอเค ครับจริงๆเราพิมพ์เองก็ได้ง่ายนิดเดียว อืม bootstrap bundle min js นะครับอ่าจริงอาจจะต้องมีอีกตัวหนึ่งนักเรียนนักเรียนพิมพ์คำว่า script เข้าไปนะครับอ่าน้อยกว่า แล้วก็ script s c r i p t นะครับ script ขึ้นมาให้ใช่ไหม enter ครับ อุ้ยไม่มาอ่ะ เออแล้วก็ src ครับนักเรียน script src พิมพ์ src ครับ enter ครับ มันจะให้เรา browse อ่ามันจะให้เราค้นหาเนาะนักเรียนก็ browse มันต้องหาตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามีมาให้ด้วยหรือเปล่าอ่า กด src แล้ว enter ขึ้นนะให้แล้วเราก็กด browse browse ครับ ไปที่โฟลเดอร์ js ครับ มันต้องใช้ proper dot js อ่าสรุปว่า proper dot js ในนี้ไม่มีครับนักเรียน เพราะฉะนั้นต้องใช้ไหมในนี้ ต้องใช้ไหม มันไม่มีอ่ะก็ใช้ได้ไหมอ่ะ ใช้ไม่ได้แสดงว่าไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องใช้มัน โอเคไหม โอเคป่ะ ไม่มีตัว proper นะนักเรียนนะอ่ะ cancel ไปก่อนยกเลิกไปก่อนนะครับตอนนี้เราลบทิ้งไปก่อน ไม่มีไฟล์เมื่อกี้อันนี้ข้ามไปก่อนได้ หรือใครจะเอาไว้ดูเล่นก็ใส่เครื่องหมายอะไรครับ มากกว่ามันจะได้เครื่องหมายอะไรมา slash script มา เดี๋ยวค่อยไปหากันดูอีกทีว่าไอตัว proper ต้องไปดาวน์โหลดยังไงถึงจะได้มานะครับ ถ้าดาวน์โหลดมาแค่ตรง C S Java compile แล้วไม่มีนะครับ อ่ะโอเคนะโอเคย่าง ได้สคริปต์ได้นี้มา อ่ะเซฟยังครับ อันนี้เซฟนะ เซฟเป็น bt เอ่อ b bootstrap boost bs แล้วกัน bs ห้าแค่นี้บอกครับ html นะครับ อ่า มาจากคำว่า bootstrap ห้าอ่า bootstrap ห้า html bs ครับ อ่า เสร็จแล้วก็กดบันทึกครับ bs ห้า กดบันทึก เซฟยังครับ บี เอส ห้า แล้วนะแล้วบันทึกแล้วนะ อ่ะทีนี้เรากลับไปที่ดีไซน์ ครับดีไซน์ละ สายยาง ดีไซน์แล้วเนาะ ดีไซน์ยังครับ ดีไซน์แล้วนะครับนักเรียนลอง ลองอะไรได้บ้างอ่ะลองพิมพ์ข้อความ สักนิดหนึ่งครับใส่ไปเลยทดสอบ ทดสอบ อ่าโอเคครับหาย ทดสอบ ปึ๊บ ทดสอบยังครับ ทดสอบยัง ทดสอบแล้วอ่าเสร็จแล้วเรียนคุมดำ คุมดำยังครับ คุมแล้วกดตรง property ครับ นักเรียนเลือกมาเป็น เอช ที เอ็ม แอล ครับเลือกยัง เลือกยังครับ เลือกแล้วเสร็จแล้วนักเรียนตรงคลาสเห็นไหมครับ คลาสเจอไหม เจอนักเรียนคลิกครับ มีใครให้เลือกเยอะไหม
เยอะ
โอ้โหอลังการงานสร้าง เช่นอ่ะไม่ต้องเลือกไปเยอะครับเอาแค่บอกว่าเป็น alert alert อะไรดี primary อ่ะ alert A L E T alert primary คลิกป้าเข้าไปได้ไหม เอ๊ะมันใส่ได้ไหมเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะอ่ะ เดี๋ยวสักทีนะกูกด alert primary ไปเหมือนจะไม่ยอมให้กูนะ ได้ไหมเนี่ย alert primary span มันจะได้นะครับมันจะได้แต่ว่าจะทำงานไหมอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง alert primary อ้าว save ก่อน save ยัง save อ่ะลอง run ดูก่อน เอฟ สิบสอง ใช่ไหม เออขึ้นไปอะไรจะดูข้อความจะเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ขออภัยด้วยน่าจะต้องมีการใส่ div ครอบไปก่อนนะครับอ่ะกลับไปใหม่ครับนักเรียน กลับไป ข้อความมาเมื่อกี้บอกว่าให้กด alert primary เลยมันมาไหมเนี่ยนักเรียนว่ามาไหม มานี่ไงเขียนอยู่เห็นไหมแต่ตัวนี้มันใช้กับ span ไม่ได้นักเรียนกดโค้ดไปก่อนโค้ดไปยังครับ โค้ดมายัง C O D นะโค้ดนะไม่ใช่โค้ดที่แปลว่าปิดนะโค้ดนะครับ ครับ เมื่อกี้เราพิมพ์แล้วเราก็บอกว่าเลือก alert ใช่ไหมครับเลือก alert primary มันก็เลือกมาให้แต่มันใช้ที่อยู่ที่ span ซึ่งไม่ถูกต้องนักเรียนนักเรียนตรงนี้เปลี่ยนเป็นคำว่า div ต้องใช้อยู่ใน div tag div ไปครับ ไม่เปลี่ยนครับคอรอไม่ใช่อะ div ปึ๊บอ่า แล้วก็ span ข้างหลังก็เป็น div ครับ div ครับอ่า จึ๊บ จริงควรอยู่ ควรอยู่เลยนะครับสคริปต์นี่ควรอยู่ข้างล่างทั้งหมดนะฮะไม่ควรจะอยู่ข้างบนนะอ่ะโอเคเติมยังไม่เติมจะใส่ข้างล่างนิดนึง ครับ อ่า save ปุ๊บกลับไปดูดีไซน์ใหม่เป็นไงตอนนี้ save ยัง save แล้ว อ่ะโอเค กูพลาดตรงไหนเนี่ยมาไว้ยังดูเล็กๆเหมือนเดิมเลย เอ ได้ไหมครับนักเรียน ยังเล็กๆเหมือนเดิมเลยทำงานไหมเนี่ย ทำงานไหมครับ ยังไม่ทำงานเออ เออคลาสเหล่านี้มาจากไหนนะอ่ะ กูตั้งเป็น div บอกว่า alert แล้วแต่ยังไม่ทำงานเลยยังไม่ทำงานเลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงว่าทำไม alert มันไม่ทำงานเราอาจจะใส่คำสั่งผิดอะไรผิดนะครับซึ่งในเว็บเขาเนี่ยในเว็บของ Bootstrap เขาก็จะมีสอนการใช้งาน Object ของเขาอยู่อย่างเช่นเมื่อกี้คุณเลือก alert ใช่ไหมครับ alert อยู่ในหมวดไหนนักเรียนดูตรงพวกนี้นะพวกอย่าง layout พวก content เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เขามีไว้ให้เราใช้เป็น object เป็นเป็นอะไรคำสั่งหมดเลยเข้าไปดูได้นะครับเรามาดูค่อยๆเลื่อนมาดูหาคำว่า alert นี่ไงครับคำว่า alert เห็นป่ะ alert ใช้ยังไง ตัวอย่างการใช้ alert อ่ะที่กูทำเมื่อกี้กูกดไปเลือกเป็น alert เลยนะ success ไหมเอ้ย primary โทษทีต้องเป็นสีนี้ถูกไหมแต่กูสั่งแล้วมันไม่ได้เป็นกรอบๆแบบนี้เออมันเกิดจากอะไรนะครับ ก็ดูคำสั่งนิดหนึ่งการสั่ง alert นะต้องมี div class แล้วบอก alert หนึ่งครั้งก่อนแล้วค่อยอะไรครับ ใช้ alert primary จนถึงถึงมันจะแสดงเป็นอะไรครับ แสดงผลเป็นแบบนี้นะครับแสดงผลเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นที่เราขาดไปคือขาดคำว่าอะไรไป alert อีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ ก็คัดลอกมานี่คลิกขวา copy นะครับ copy แล้วก็วางลงไป paste เป็นวางกันเคาะหนึ่งเพราะว่า คลาสถ้าเรามีมากกว่าหนึ่งคลาสต้องใช้เคาะเว้นวรรคเพื่อแยกคลาสนะครับ save เรียบร้อย save ยัง save ยัง
ไม่ทันเลยอ่ะอาจารย์
อ่ามันแทรก alert มานักเรียนคัดลอกแล้วก็วางคำว่า alert อ่ะนะครับ อืม อืมอ่ะ save ลอง run ดูสิครับได้ไหมในสิบสอง เหมือนเขายัง อ่ามันต้องได้มาเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะครับห่างๆแบบนี้ ได้ยัง อ่าครูขึ้นแล้วนะอ่าเรียนขึ้นยังครับ อือฮึจ้ะ ได้ไหมอะไรแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมครับ โอ้ my god ครับเดี๋ยวเราจะไปลองเอาเมนูที่อยู่ใน Bootstrap มาใช้นะครับเมนูเนี่ยในภาษาทางเว็บเว็บนะครับเขาเรียกว่า nav หรือ nav bar นะครับแล้วแต่จะมาใช้นะครับไม่เล่นคลิกไปที่ Bootstrap คลิกก่อนเร็วคลิกไปที่ Bootstrap ยัง Bootstrap ยังครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถเอามาใส่บนเว็บและแสดงผลตามนี้ได้เลยนะครับเรียนคลิกเข้าไปดูได้เช่น Accommodation Accommodation เป็นตัวเลื่อนๆอย่างนี้ครับนี่ครับคลิกแล้วมันจะเลื่อนๆอย่างเงี้ยนักเรียนก็เอาไปใส่ได้นะโอเคป่ะมันก็จะได้นะครับแต่ว่าครูบอกว่าเราจะไปใช้ที่คำว่า nav อ่า nav นะ nav bar คลิก nav bar แล้วกันครับคลิก nav bar คลิกย่าง nav bar เจอไหมครับ เจอคำว่า nav bar ไหม ครับ nav bar เนี่ยจริงต้องใช้ proper นะอ่ะ nav bar ย่าง nav bar เจอไหมครับ เจอไหมครับ nav bar ครับ nav bar นะครับเจอยังครับ อ่าเดี๋ยวนี้มีคำสั่งเขาบอกมาเต็มเลยว่าต้องใช้อะไรอะไรบ้างจะได้อะไรนะครับก็ลองไปอ่านดูอ่ะสมมติว่าเราอยากได้ nav bar แบบเนี้ยมีกดมีมีปุ่มกด dropdown ด้วยมีปุ่มที่แบบเรายังหยุดไม่ให้ใช้งานด้วยมีช่อง search ด้วยมีปุ่มกด search ให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากได้แบบนี้ทำยังไงนี่ครับมีโค้ดให้มีโค้ดเปล่า อ่ามีโค้ดให้เรียนเพียงแต่อะไรครับ คัดลอกตรงนี้มีให้คัดลอกด้วยเห็นไหมครับมีคัดลอกด้วย เห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่าคลิกเลย copy copy ยังครับ copy อ่าพอกดเสร็จปุ๊บจะเป็นเช็คถูกแล้วขึ้นว่าอะไรนะ copy โอเคป่ะอ่า copy เสร็จนักเรียนก็กลับมาที่โปรแกรมของตัวเองนะครับกลับมาที่หน้าโค้ดของตัวเองนะครับเอาโค้ดเมื่อกี้ไปใส่ใส่ตรงไหนครับก็ใส่ในจุดที่เราอยากจะใส่ส่วนมาก menu bar อยู่ตรงไหน เมนูเว็บอยู่ไหนครับบนล่างซ้ายขวาตรงกลาง บนสุดก็อยู่ก่อนอยู่ต่อจาก body นะครับไม่ใช่ก่อน slash body นะ <laughs> อยู่ก่อนถัดจากคำว่าแท็กเปิด body ครับก็วางไปนะครับ เพื่อให้เราหาง่ายๆเนี่ยอาจจะมีการคอมเมนต์บอกไว้ว่าตรงส่วนเนี้ยมันเป็นเมนูอะไรเงี้ยเมนูผมบอกไว้ก่อนว่าเมนู ครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็ปิดเมนูก็ close เมนูเนาะคือจบมันนะจบมันนะหรือ end เมนูก็ได้อ่ะสั้นๆก็ end end เมนู ครับตัวคอมเมนต์ทำได้อยู่นะ อ่าแล้วก็เอาคำสั่งวางไปตรงนี้วางไประหว่างเมนูกับ end เมนูวางลงไปเลย ครับปื้ดปึ๊บลงไปแบบนี้ ครับเราก็ save ให้เรียบร้อย save มาเรียบร้อย save เสร็จยัง อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูทดสอบ run ให้ดูก่อนนะครับ เอฟ สิบสอง run ปึ๊บ เว็บเราก็จะได้อะไรมา ได้เมนูแบบนี้มาเลยโอเคไหมได้เมนูแบบนี้มาเลยโดยที่เราต้องมานั่งพิมพ์โค้ดอะไรไหม ไม่ต้องครับอ่าเพียงแค่รู้ถึงวัตรู้ถึงวัตถุที่เขามีให้ภาษาเว็บภาษาโปรแกรมเรียกว่า object ที่เขามีให้แล้วก็เอามาแทรกในหน้าเว็บเรานะครับแล้วก็เขียนแล้วก็แก้อย่างเช่นครูบอกว่าไอ้ตรง navbar เนี่ยครูไม่อยากได้ครูอยากได้เป็นวสฉะเชิงเทราครูก็ไปแก้อะไรครับ ข้อความว่า navbar เนี่ยเป็นอะไรครับวสฉะเชิงเทรา เนี่ยครับอ่ะแก้ตรงนี้ ปุ๊บอ่ะวอสก็พิมพ์ไปครับวอสครับฉะเชิงเทรา แค่นี้ครับอันนี้เอาสั้นๆนะ จริงก็วิทยาลัยไอวสาฉะเชิงเทราอ่ะฉะเชิง เชิงเทรา ปุ๊บอ่ะแค่นี้ครับก็ดู หลังจากเราเรียนรู้คำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ไปแล้วเราก็จะดูแท็กเป็นละแท็กเปิดอยู่ไหนแท็กปิดอยู่ไหนต้องแทรกตรงไหนนะครับเรียนก็ ใช้ความรู้ดั้งเดิมที่เรียนมีเอามาแก้ไขนะครับประมาณนั้นอ่านี้เสร็จแล้วกูแก้เป็นวสฉะเชิงเทราแล้วนะครับตรงคำว่า navbar นะครับซึ่งพอเรามา refresh อ่ะถ้าไม่ต้อง refresh เลยโปรแกรมดีมัน run แล้วมันก็เป็นไงครับ refresh ให้ทีนี้ก็เปลี่ยนอะไรครับเป็นวสฉะเชิงเทราตัวนี้เมนูเรียนอยากได้อะไรก็ทำอะไรครับ ไปแก้ไขมันไปแก้ไขมัน home หน้าแรกเรียนต้องการมีเมนูชื่ออะไรก็แก้เข้าไปเช่นข้อมูลสารสนเทศ dropdown ลงมาอาจจะมีอะไรแบบนี้ก็ใส่ไปนะครับ ช่อง search นะครับประมาณนี้โอเคไหม นะอันนี้เดี๋ยวนะครับสำหรับคราวนี้คงจะพักไว้แค่นี้ก่อนเราเรียกใช้ เรียกใช้อะไรนะ เรียกใช้ ซี เอส เอส Framework จากภายนอกได้นะครับลองใช้งานกันเบื้องต้นนิดหนึ่ง ครับประมาณนี้โอเคนะครับสวัสดีครับ